หนึ่งเทคนิคของการสร้างรายได้เพิ่มให้ตัวคุณเองง่ายๆที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้นะจริงๆก็อยากจะบอกว่าการสร้างรายได้เพิ่มมันไม่ได้ยากเลยนะยิ่งยุคนี้คุณแค่ทำออนไลน์คู่กับงานประจำของคุณแต่แค่คุณไม่รู้ว่าอะไรที่คุณจะไปทำบนออนไลน์เอาง่ายๆคุณแค่เพิ่มทักษะความรู้หรือ skill อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับออนไลน์คุณก็สร้างรายได้เพิ่มง่ายๆได้แล้วเอาจริงๆเลยอย่างตอนนี้ที่คุณเห็นป๊อปอัดคลิปตรงนี้ใช่ไหมและน้องผู้ช่วยที่มาอัดให้ป๊อปตอนนี้เขาก็คือมารับ job พิเศษจากการที่เขาทำคลิปได้จากการที่เขาถ่ายรูปเป็นเห็นไหมแค่คุณเติม skill ความรู้ที่อาจจะเกี่ยวกับกระแสของตลาดณตอนนั้นๆคุณก็จะสามารถ up มูลค่าหรือค่าตัวของคุณเพิ่มขึ้นได้แล้วคุณเห็นตอนนี้ก็คือน้องเนี่ยมารับ job ทีหนึ่งได้รายได้เพิ่มเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นกลับไปแล้วไปดูว่าเราเพิ่ม skill อะไรให้ตัวเองได้ท่องเอาไว้ค่ะว่าถ้าคุณเก่งขึ้นหนึ่งอย่างนั่นหมายความว่าจะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นไปอีกมันคือการ up ค่าตัวของคุณนั่นแหละไปหาเลยค่ะว่าเราจะ up skill ด้านไหนแล้วตลาดต้องการหรือเปล่าแค่นั้นแล้วคุณก็ลงมือเรียนรู้ให้ไวแล้วไปรับงานรายได้ก็เข้ามาเพิ่มแน่นอนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย